I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
เกมเมอร์ในเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Stuart นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น Stuart นะครับผมอ่ะก็ผมจะมาสอนว่า Stuart แต่ละ skill มันมี skill อะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้มาแทนตัวโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับผมทุกคนไม่ต้องใส่ว่าโจ๊กเกอร์หายไปไหน โจ๊กเกอร์ก็คือ Stuart นั่นเองนะครับผมเอาละครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทดลอง skill กันเลยว่าครับผมว่า skill แต่ละ skill มันมีอะไรกันบ้างนะครับผมไปครับ
A few moments later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องลอง Stuart เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคก็แผนที่จะแบบว่าแปลกๆตานิดนึงนะครับผมก็เพราะว่าทางค่ายเขามีการอัป patch เข้ามาใหม่นะทั้งมังกรกับ Abyssal Dragon อยู่กันคนละฝั่งเห็นไหมครับผม ตรงนี้ก็ทุกคนก็ต้องไปศึกษากันนะครับผมว่าเขาปรับอะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวมาพูดถึงตัว Stuart กันดีกว่านะผมสอนไม่ยากเลยทุกคนง่ายๆเลยครับผม basic basic ผมบอกเลยนะครับผมมาที่ skill แรกนะครับผม skill แรกเป็นการปล่อยจรวดออกไปเห็นไหมครับ ยิงหนึ่งทีนะครับผม stack สีแดงก็จะขึ้นลงมา2อันนะครับผม ถ้าเกิดว่ายิงอีกหนึ่งทีอันนี้ยิงปุ๊บเห็นไหมครับขึ้นมา2อันเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ส่วน Stuart เนี่ยมันมีทั้งหมด4 stack เอาไว้ง่าย4 stack สีแดงอ่ะยิงโดนได้ยิงโดนฮีโร่โดนได้2นะครับผมถ้ายิงโดนอีก เดี๋ยวอันนี้ตีหนึ่งทีตีหนึ่งทีก็ stack ขึ้น1ครั้งนะครับผมแล้วก็พอตีขึ้นเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ skill มันจะรีไวมันจะยิงอย่างไวเลยทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ทุกคนงงไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะก็คือแบบว่ายิง1 stack ได้2แล้วยิงอีกให้ได้ครบ4 stack เห็นไหมจะยิงไวมากแล้วปล่อย skill 1ไปแบบว่ามันจะปล่อยรัวๆเลยทุกคนแล้วก็ จะแบบว่ายิงเร็วอ่ะยิงเร็วกว่าไม่มี stack ไวง่ายเนี่ย แต่ว่า skill 1จะรี cooldown แบบลด cooldown ไวง่ายลดอย่างไวนะแต่ส่วนมากที่ผมเล่นก็จะประมาณรีมันมีทั้งหมด6วิใช่ไหมครับผมก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก2วิรีไว้ง่าย2วิหมด2วิรี2วิรีนะเดี๋ยวผมปล่อย bot มาใหม่ก่อน ง่ายๆทุกคน Stuart เป็นตัวฮีโร่ที่แบบเล่นง่ายนะครับผมถ้าเกิดว่ายิงธรรมดาปกติมันจะยิงช้าเห็นไหมครับ ผมไม่แน่ใจอาจจะช้ากว่าโจ๊กเกอร์ก็เป็นไปได้นะ หรือว่าอาจจะพอๆกับโจ๊กเกอร์เดี๋ยวผมหยุดก่อนปุ๊บ นี่ครับผมเก็บ stack ก่อนตึกตึกตึกยิงปับเห็นไหมครับผม6วิเรายิงได้อีกนะ ยิงได้อีก2 1ที อันนี้ยิงช้านะ เดี๋ยว เนี่ยยิง2ทีเห็นไหมครับถ้ายิงไวๆเนี่ยมันจะยิงไวมากเลยได้ประมาณ3รอบนะ แต่มันไม่ขึ้นอ่ะ แต่จริงมันจะได้ประมาณ3รอบนะครับผมในการยิง skill ปล่อย skill หนึ่งออกไปนะครับผมคนดู ปล่อยมาใหม่แล้วกัน ตรงนี้น่าจะไม่งงไหมครับผมว่าไม่น่ามีใครงง อันนี้ถ้าเกิดว่ายิง creep เนี่ยมันจะไม่ขึ้นยิง creep เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ต้องยิงคนนะเนี่ย1 2โอ้ ไม่หยุด bot ป่ะเฮ้ยหยุด bot ก่อนโอเคตึกตึกตึกยิงปรับ อะไรฮอนตายเฉย นี่ยิงยิงยิง เห็นไหมครับคนยิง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 นี่ยิงยิงเห็นไหม มันยิงอย่างไวนะ ก็คือถือว่าแบบแรงนะครับผมบอกเลยว่าแรงแน่นอนนะ ปล่อยไปเห็นไหม skill หนึ่งรีอย่างไวเลยยิงได้ประมาณ3รอบนะนี่2ละได้อีกรอบหนึ่ง3เห็นไหมครับ เบ็ดเสร็จแล้ว skill หนึ่งนะครับผมจะสามารถยิงได้ทั้งหมด3รอบถ้าเกิดว่าเราทำการยิงศัตรูอย่างต่อเนื่องนะ1ยิงอย่างไว1 2นะ2นะ3เห็นไหมครับ ไปได้3รอบนะ ประมาณ3รอบแต่เราต้องยิงกดรัวๆเลยนะครับผมเพื่อให้ stack เราขึ้นนะทุกคน คร่าวๆ skill หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเป็น skill ที่2นะครับผม skill ที่2ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วนะทุกคนเห็นไหม เป็นการวิ่งเร็วนะครับผมเพิ่มความเร็วในการเพิ่มเอาไว้ง่ายวิ่งหนีมันคือ skill วิ่งหนีนั่นเองทุกคน วิ่งเข้าชาร์จวิ่งหนีเนี่ย วิ่งไวมากเลยนะครับผม มันจะวิ่งรี cooldown หมด9วินะครับผมก็จะเพิ่มความเร็วในการวิ่ง 60% นะก็ถือว่าวิ่งเร็วอยู่นะเหมือน sprint เลย อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผม skill 2ประมาณนี้นะครับผมส่วน skill 3 ulti นะครับผม ulti จะเข้าไป stun ศัตรูนะ แล้วก็เพิ่ม stack ให้เราด้วยนะครับผม ไปง่าย stack เราไม่ต้องเก็บเลยนะก็คือเราสามารถแบบ ใส่ ulti ปุ๊บ stack ขึ้นแล้วก็ยิงต่อจะได้ skill 1มาแบบรีเร็วนะนี่ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับผม ตึ๊บเห็นไหมครับตอนนี้ skill รีหมดนะผมปล่อย ulti ปุ๊บได้มา3ยิง1ทีได้4แล้วยิงอย่างต่อเนื่องยิงอย่างไว skill เนื้อใส่ skill 2ไปก็อย่างไวเลยทุกคน ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันดีกว่านะครับผมว่าผมจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปกันครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
มาตัวใหม่ ยังไง skill มันเหมือนโจ๊กเกอร์เลยอะทุกคนผมไปลองเล่นมาแล้ว
ศัตรูไปด้วยกัน
skill หนึ่งอะยิงออกไปใช่ปะแต่ถ้าเกิดยิงโดนอะมันจะรีอยู่ประมาณ3วิจาก5วิเห็นปะ มันจะมี stack ขึ้น
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เหมือนโจ๊กเกอร์เลย มันก็คือโจ๊กเกอร์แหละปะเขามาเปลี่ยนชื่อ <laughs> แต่แบบ skill หนึ่งมีแค่เปลี่ยนแปลงอันเดียวปะ เลนกลางโดนอยู่นะเลนกลาง เนี่ยยิง creep มันแรงเลย late นะ late game ถือว่าแรงเลย ไปครับไฮยาเตะชิวๆมาดิไฮยาเตะ ไหวปะล่ะ ส่วน skill 2วิ่งเร็วนะเห็นปะวิ่งเร็ววิ่งเร็ว skill 2วิ่งเร็วทุกคน ง่ายๆไปเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหนูไอ้หนุ่ม
ถอย
ไม่โดนล้าเฉย มาดิ มาดิไฮยาเตะมาเนี่ยยิงโดนเนี่ยดูไฮยาเตะตายโดนไม่โดนไปเอ้ยขอโทษไม่เล่น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะลอยไหม เอาสักเม็ดไหม เฮ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ย ไม่โดนวะไม่โดนเฉย
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
เฮ้ยไฮยาเตะ ถ้าโดนนี้ผมมีสิทธิ์ได้รอบนึงนะ เช็คไม่อยู่เหมือนจะกลับบ้านหรือเปล่า ฮัลโหล ไม่อยู่ เฮ้ยตายนะไฮยาเตะตายนะ มีเวนอมมาเนี่ยไม่มีเวนอมมา มันน่าจะกลับบ้านเอ้ยยีน่ามาถอย
ถอย
คีร่ามา โอ้ยไฮยาเตะจะตาย
Dragon and Slayer have appeared.
ไลฮอนมาแล้วฮีโร่มาแล้วตาย ทีนึง อะไรวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้เดินช้า กลับบ้านก่อนแล้วกัน สวัสดีคนดูที่เข้าใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับฝากกด1ติดตามขออีก1ติดตาม คนดูตั้งเยอะกดติดตามเพิ่มให้ผมหน่อย จะดีมาก
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
ใครจะมังกร
ระวังพุ่มอบิสซัลดราก้อนใกล้ตายแล้ว
โดนล้าไปเนี่ย เสียดายไอ้นี่ว่ะไฮยาเตะ
An ally has been defeated.
โว้โว้ทำไมเลนบนเป็นไงบ้างล่ะ โอเมนน่าจะไหวนะ ยิงไปก่อน1ดอกไม่โดน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยอะไรคาตา สักเม็ดไหม
An ally has been defeated.
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันจับ ตาย ปล่อย
An enemy has been defeated.
มาดิมาดิเฮ้ยมาดิ
An ally has been defeated.
เฮ้ยแล้ว ไม่ตายได้ไงวะ
Enemy double kill.
เฮ้ย ไอฮอนมีฟิกทำไมไม่ใช้วะเฮ้ย <coughs> สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยครับผมสวัสดีครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วันนี้ก็วันศุกร์เนาะหยุดกัน พรุ่งนี้ก็หยุด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เลนล่างไม่น่าแตกยังไม่สี่
I fervor.
นะครับ
What I want, I always get.
เลนกลาง ไม่ได้หรอป้อมผมมันจะ ซ้ายเอาซ้ายโอเค ผมเคลียร์ล่างก่อนแล้วกัน เหมือนจะไปเติมเฮ้ยแล้วมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากไหนเนี่ยอาดัม มึงเอางี้เหรอ มึงก็เกินไป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มา
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ขอบคุณสำหรับ1คิวครับผม
Resistance is futile.
ถอย
แต่มันก็เล่นยากอยู่นะ
Dead. They're just frozen in time during their most beautiful moments.
ผมว่ามัน ก็เล่นยากอยู่อะ ไม่เห็นปะมันยิงแบบตรงๆเลยอะตรงๆ
I fervor.
เนี่ยต้องโดนคนนะโดนคลิปถือว่าแบบไม่แรงเลย
Your team has destroyed a tower.
บอกมากบอกเลยบอกมาก เนี่ย เหมือนยิงตุ่มๆอะ ยิงดุ่มๆ
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ผมเกลียดไอ้นี่ว่ะเปลี่ยนแบบมาคือแบบ
An enemy has been defeated.
เดินไปเงี้ยติดคือ กูเอาป้อมดิรออะไรเฮ้ย
Your tower has been destroyed.
ป้อมนี้เป็นของเราอ๋อขอบคุณครับผมขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณครับ
An ally has been defeated.
ไปดิล้อมไหลๆ
Resistance is futile.
ป้อมโอ้โหดูดิโคตรนานเลย ยิงเข้าไป ไป
Your team has destroyed a tower.
พี่มาแล้วน้อง
Enemy ultimate.
To collect.
ดูดิ ติดคือแบบโอ้คือแบบอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยสวยสวยสวย
Shut down.
มา มันจะบินไหมเนี่ย แล้วทำไมเลนบนมันเละขนาดนั้นมันอะ ว่าบิน ว่าไปบนแล้วมั้ง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอเมนโอเมนน่าจะไหวนะคนดู คือแบบ
You want to know how these rounds are made?
ยิงไปดิ
Well,
An ally has been defeated.
โอเมนเล่นอะไรวะเนี่ย กลางว่าแตกทัวร์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ถอย
แล้วกูใส่เลยละ กันไปดิฟา
You have defeated an enemy.
ต้า
Your tower has been destroyed.
เมย ฟาต้าโดน กูตาม ถึงไปละ
Enemy ultimate.
ไม่ทันแม่งว่ะ โอ้ ไอ้หนุ่มกูก็ช่วยไม่ได้หรอกมึงเอ้ย
An ally has been defeated.
ไอ้หนุ่มกูก็ช่วยไม่ได้
My
Shut down.
เหมือนกัน
still saddens me.
เออ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาโดน นี่โอ้ยทีเดียวตายโคตรแรงคนดู แรงจัดเอาเปล่าไม่มีจับเดี๋ยวได้ข่าว
Let death bloom.
เอาเปล่า
Your team has destroyed a tower.
เอาเปล่า เอาเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย ยิงเฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ย แล้วกูตาม แล้วกูตายปะเนี่ย คีบไม่เล่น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  รอของ
โจมตี Abyssal Dragon
อุ้ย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 ตาย
Onslaught.
Is futile.
เฮ้ย กูโดนเฉย กี่ดาวแล้วครับ Commander ครับผม Commander ไม่ได้ไปคอนะ Commander เพิ่งจะมาเล่น สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยครับผมสวัสดีครับ Commander ครับผม Commander อันนี้กดคนดูหนึ่งคนนะ
I can still recall the dreamy pattern I saw at the manor.
ตาหน้าใครจะเล่นเข้ามาเลยครับผมเข้ามาเลยบอกผม
Where are you now?
โคตรแรง
Slayer has been defeated. Let death bloom.
ยิงไปดิ ใส่เดี๋ยวไปได้ใส่เพื่อนเปิดแล้ว
ถอย
ผมอยากลวงมากเลยอ่ะโอ้ย เนี่ยโคตรเจ็ดขื่อเลยอ่ะคือแบบ
ถอย
อะไรก็ไม่รู้ทุกคนมันไม่น่าเปลี่ยนนะผมว่า
Bloom.
โอ้อารัมมันฟิกปะเนี่ย มันก็ห้าวเกินกูว่าแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไง
Let death
ตัดเวฟเหรอตัดคีบเหรอ แล้วกูใส่
hold your last breath.
แล้วจังหวะนี้เขาตาย
An ally has
ว่าแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
been defeated. Shut down!
สวัสดีคนดูเข้ามาด้วยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
Your tower has been destroyed.
อุ้ย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คุณดูจะครบพันแล้วโอ้โหโคตรไว ใครอยากเล่นบอกผมนะ Commander ครับผม Commander
Your team has destroyed a tower.
ขอคนละอีกหนึ่งติดตามครับผมครับ คนละกดหนึ่งติดตามผมหน่อย
An ally has been defeated.
อยากได้ อีกเพิ่มอีกหนึ่งติดตาม คนดูเข้ามาแล้วก็ออก เยี่ยม very good
Your tower has been destroyed.
To pick out a favorite.
Dark Slayer has
This is suffocatingly good.
ยิงมาเลย ตอนนี้ดาบแดงมาแล้ว ดาบแดงโอ มี่อา
I fervor.
ตัวใหม่มันแรงอยู่นะ ถ้าโดนอ่ะโดนคนอ่ะแรงแรงแรงเลยแหละ ทดสอบไหมทดสอบ
Where are you at, my next to collect?
คีร่าอยู่ ซ้าย ไม่โดนไม่โดนเขาพูดอะไรผมไม่ได้เปิดไมค์นะ คนในตี้ผมพูดอะไรไม่รู้ ยิงดุมๆไม่โดน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวฟาต้ามันจะ บิน
This is futile. I can still recall the dreamy pattern I saw at the manor.
โดนสักคนอ่ะ ขอโดนสักคน
Where are you now?
ชิ อารัม
An ally has been defeated.
แล้วกูฟิกใส่ฟาต้า
An ally has been defeated.
เมียทุกดอก
An enemy has been defeated.
damage จัดจ้านแต่เด้อ
You have been defeated.
ไหวไหวเราเลี้ยวไหล
Double kill.
โอเมน อารามอยู่หน้ามึงอ่ะอ๋อเดินไปติดขื่อ
Enemy ultimate. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เหมือนพลาดเลยว่ะทุกคน ผมว่า มันน่าจะได้นะ เกมมันไม่มีอะไรเลยคือแบบดูดิ
I of fervor.
มาขโมยบูแม่งเวทดิ เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่า
I see the world differently
ไม่โดนนะ
because the Creator gave me and me alone an eye for beauty.
ก็ทำมา ว่าบินข้ามมา บินหรือเปล่า จะบินหรือเปล่าถามว่าจะบินหรือเปล่า น้องชาย รอเลี้ยวนะ
Resistance is futile.
โอเมนไล่บนโอเค
Let death bloom.
ต้องเอาตัวอะไรวะคีร่า ป่ามันไอ้นี่อะทุกคน
I of fervor.
เราเลี้ยว
Enemy onslaught.
หมดรอด โอ้
ถอย
An ally has been defeated.
Breath.
โหคีร่ามึงใจเย็น
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
แม่งใส่เลย
ถูกโจมตี
เฮ้ยรอเลี้ยวรอดได้ดิเพื่อนรอเลี้ยวไหวไหวไหว
Shut down.
ปิดเอาไปนั้น ฟิก ไปโดนด้วย
An enemy has been defeated.
สักที่อ่ะ ไอ้นั่นน่ะสักที่ไอ้ลุงอ่ะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
แล้วกูเช็คหมดอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ยเอาดาร์ดิดาร์ดิ
Father's demise still saddens me.
โจมตี Dark Slayer
ดาร์ ดิ
I could have made his body a stunning work of art.
เฮ้ยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันมันไม่มาหรอก
Suffocatingly good.
ถ่ายกูติดขื่อมั้งน่ะ
An enemy has been defeated.
Let death bloom.
แล้วกูล้วงก่อนกูใส่ก่อน
An enemy has been defeated.
แล้วกูยิงอุ้ยโคตรแรง
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไอเตะเอาเปล่า มันจะดีอยู่ประมาณ3 วิทุกคนตัวใหม่
Double kill.
น่าจบได้อยู่มั้ง มึงเปิดฟาต้าโดน แตกไม่ขึ้นนะแตกต้องแตกขึ้นนะ
โจมตี
บีมาดิบีมาดิ น่าจริงมาคุณได้บิดมา เฮ้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แล้วกูจบได้ไหมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
มันลุกใส่คลิปด้วยโอ้
ถอย
ว่าไม่ได้แล้วถอยถอยเลยถอยมาถอยมา
Enemy double kill.
ถอย
จบไม่ได้แล้ว
Ace.
อ๋อ วัดป่าวัดปะล่าวัดปะล่าเออ
Resistance is futile.
รู้มากอะมึงอะรู้มากอะ สักดอกไหม ชิบหายคิดมา โอ้ดอกพันนี้ใส่เฉย เฮ้ยอยู่หน้าเยอะ
รวมตัว
If you see things as I see them,
แสดงว่าอยู่ล่าง สอง
you'll be just as infatuated as I am.
แต่ไฮยาเตะ ไม่รู้ว่ะ โอ้เจอละ
ถอย
กูเจอละกูเจอละ เวเลสออกแล้ววะนะโอ้โห damage ซะด้วยเวเลสออก damage very good น้องชาย อุ้ยสวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยครับผมสวัสดีครับ
The next is always the best.
เกมนี้มันตึงตรงไหนวะกูถามจริง เฮ้ย แล้วกูใส่เลยละกัน
An ally has been defeated.
สวยสวยน้องน้องชายสวย
Been defeated.
ต่อกลางต่อทันปะวะแล้วกูเดินอย่างช้าเลย เอามึงเนี่ยเอามึงเนี่ยเอาเนี่ยไปไหน แล้วกูยิง
An enemy has been defeated. Double kill.
น่าจะจบแล้วมั้ง
I can still
จบเถอะเออตายหมดแล้ว
You have defeated an enemy.
ยิงเราเดียวเข้าไปแล้วจังหวะนี้ยังไงไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ โอเคน่าจะจบแล้ว
Shut down.
เอาแม่ง เอาปะล่ะเอาปะล่ะ กูตาย
Ultimate.
ยังไม่มาโอเมนยัง
Enemy double kill.
มึงยังอยู่ล่างเลยโอเมน
Ace.
สภาพ โอเมน นาน ไม่จบจริงเหรอ เฮ้ยมันจบได้แล้วมั้ง
โจมตี
เอาโอเมนฟาดดิฟาดฟาด ป้อมอ่ะเฮ้ยป้อมตีป้อม
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ตีตี ไม่จบคนดูมันไม่จบ เอาว่าหมด
Enemy double kill.
ตี้ เยี่ยม
Enemy triple kill.
เยี่ยมเลย very good หมดแล้วเหลือไปทำไมป้อม ไม่จบซะด้วย ไม่หวดป้อมโอเมน
Resistance is futile.
แล้วไง แทนที่จะจบไม่จบ เราจะจบไหมเนี่ยวันเนี้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอ้ยแต่ป้อมมันเหลือหน่อยอยู่นะมาดู ผมว่า dark นี่ โอ้ แล้วกูยิงสวนไปก่อน1 เมตร มันก็ใส่จังเลยเนี่ย กูล้านะเอากูยิงอีกกูยิงอีกมาดิมาดิ <laughs> เอาตีเข้าไป ตีเข้าไป เฮ้ยจะตาย ใช่ฟาต้ามาเบียนปะวะ แล้วกูเอาเลยกูเอาใครไม่ได้โอ้ลาไม่ได้ชิบหายโอ้
You have been defeated. Tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อีลาตีป้อม
Enemy onslaught.
กูใส่หมดจังหวะเนี้ย
Shut down. Double kill.
เอากูยิงอย่างแรงเอามาดิ
An ally has been defeated.
ไอ้จะเตะมาดิ กลัวปะล่ะ
Triple kill.
เก็บไปดิคิวไปดิ หวดหมด เฮ้ยมึงจะสู้เหรอฮะ ตัวนี้มัน แรงอยู่แล้วปะ คุณปล่อยมาเล่นได้อย่างไรผมบอกเลยพลาดแล้วน้องชายฝั่งโน้นอะ จบแล้วมั้งจบไป ไปจบดีกว่าไปจ้ะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
มาดิโหโหโหเมน
My father's demise still saddens me.
มึงเดินมา เถอะว่าแหละ
โจมตีคลิปเลนมังกร ที
Could have made his body a stunning work of art.
โอ้ยจะล่างเข้าอ่ะชิบหายละ ใครเกิดทันวะ
I a fervor.
ไม่ได้ละไม่ได้ละ ต้องมาเคลียร์นี่ล่างละ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โหแล้วเดินอย่างช้าเลยว่ะทุกคน ออกเฮเมละกัน สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
They're not dead. They're just frozen in time during their most beautiful moments.
อยากได้แต่เกิดว่ะ
Let death
โว้โว้โว้มึงก็จะมึงใจเย็น
Resistance is futile. You will bloom eternally.
อ๋อจะตาย
An ally has been defeated.
เอ อ
Enemy double kill. Onslaught.
เฮียแล้วกูรอดได้ไงวะแล้วกูรอดได้ไงวะเชี่ยใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่กู
An enemy has been defeated.
เอามาดิเอามาดิน้องเอาจะกลับบ้านเหรอไม่ได้กลับ
Triple kill.
ดีมาก
มึงไม่ได้กลับหรอก เฮ้ยอารามกูไม่เล่นเฮ้ยกูตาย
Down.
โอเมนมึงจบได้แล้วเฮ้ย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ไม่จบไม่รู้จะพูดยังไงนะ
super creep จะถูกปล่อยไปยังเลน กลาง
Destroyed a tower.
สรรหาการจะพูด โหแล้วดูฟาดคีป แล้วมันกลับทัน เฮ้ยมึงฟาดป้อมดิโอ้โห โอ้ไม่ เครียดเจอแม่งเครียด เออจบ มันออกอะไรวะกูถามจริง
Defeated.
ก็มัน โอ้ไม่ได้ออกโอมิอาร์โอเค <coughs> เครียดเลยมาเจอโอเมน
Victory!
มาใครอยากเล่นเข้ามาเลยครับผม